อัลเบโต พูอิกนะครับออกมาเผยนะครับว่าตนนั้นโชคดีมากๆนะครับที่เคยได้ดูแลนักแข่งยอดฝีมือนะครับอย่างเคซี่สโตนเนอร์นะครับดานี่เปโดซาคอเก้โรเรนโซและท้ายที่สุดมาร์คมาเกวสอัลเบโต พูอิกนะครับยอดบอสจากประเทศสเปนครับซึ่งตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการครับในทีมเรปโซฮอนด้าอัลเบโต พูอิกนะครับเป็นคนที่ดุดันนะครับตรงๆไม่อ้อมค้อมแล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่า character ของเขาเห็นนั้นมันเป็นการกระทำเพื่อทีมทั้งหมดพูอิกพยายามปลูกฝังนะครับความทุ่มเทความพยายามความมุ่งมั่นให้กับเด็กๆได้เห็นนะครับที่เขาเคยร่วมงานด้วยนะครับอัลเบโต พูอิกนะครับให้ความเห็นว่าการแข่งขันรถเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่ไร้ความปราณีนะครับเมื่อเขาได้ดูแลนักแข่งดาวรุ่งนะครับอย่างดานี่เปโดซาหรือเคซี่สโตนเนอร์นะครับพูอิกนั้นนะครับจะย้ำเตือนกับรุ่งที่เขาดูแลนะครับว่าให้เป็นนักสู้อยู่เสมอนะครับและจะบอกกับเด็กๆว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญครับดังนั้นแล้วนะครับคุณต้องการอะไรคุณต้องทำอะไรและต้องแก้ไขเองทั้งหมดเมื่อคุณกลับมาถึง pit อย่าไปฝากความหวังไว้กับใครคุณนั้นจะต้องสู้ด้วยตัวเองและมีจิตวิญญาณของนักสู้จริงๆพูอิกนะครับยังกล่าวกับเด็กๆนะครับว่า ถ้าเองอยากจะเป็นนักแข่งเนี่ยเองก็ต้องเป็นแบบนั้นให้มันได้ตลอดเวลาไม่ใช่ตอนที่อยู่เฉพาะในสนามตอนที่อยู่บ้านเองก็ต้องมีความคิดแบบนี้จำมาไว้เหมือนกับพนักงานบริษัทที่มาเช้าทุกวันและต้องตอกบัตรทำงานทุกวันและที่สำคัญต้องเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเพราะทุกคนไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่านักแข่งระดับแถวหน้านั้นเขาเห็นแก่ผลงานของตัวเองนั้นขนาดไหนจากการให้สัมภาษณ์ตรงนี้ของผู้อินครับเราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าความมุ่งมั่นความทุ่มเทความหมั่นเพียรพยายามของนักแข่งในระดับ MotoGP และเป็นนักแข่งแนวหน้านั้นมันจะต้องเข้มงวดจะต้องดุดันนะครับขนาดไหนมันจะเป็นขนาดที่ว่าเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เป็นสัตว์ร้ายเลยก็ได้นะครับผู้อีกนะครับพยายามแสดงให้เด็กๆเห็นนะครับว่าความรุนแรงและเอาให้มันสุดเนี่ยความทุ่มเทกับความรักความภาคเพียรเนี่ยไม่เพียงแต่คำพูดเท่านั้นครับยังรวมถึงการกระทำด้วยดังนั้นนะครับเมื่อเด็กๆแข่งหรือซ้อมเนี่ยผู้อีกนะครับจะไปอยู่กับพวกเขาด้วยนะครับตลอดเวลาเพื่อให้เห็นว่าการที่เราอยู่กับเด็กๆทุกช่วงเวลานั้นมันทำให้เด็กๆนั้นเกิดความเคารพในตัวบุคคลและให้พวกเขานั้นเห็นว่าผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรมาบาดเจ็บอะไรมาตาแก่คนนี้ยังทำงานหนักนี่คือทัศนคติของอัลเบโต พูอิกนะครับที่พยายามจะมอบให้ดาวรุ่งทุกคนครับที่มาอยู่ในสังกัดของเรปโซฮอนด้าการเป็นผู้จัดการนะครับของทีมเรปโซฮอนด้านะครับอีกนะครับรับงานนี้เพราะเขาคิดว่าเขานั้นสามารถทำงานนี้ได้เขารู้จักโลกใบนี้นะครับหมายถึงว่าโลกของการแข่งขันกีฬา2ล้อนี้นะครับและตัวพูอิกนั้นก็มี connection มากมายนะครับตลอดชีวิตของการแข่งขันของเขานะครับวิธีการของพูอิกนะครับอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากไปหน่อยนะครับมีความรุนแรงทั้งกับการกับผู้คนครับทั้งหมดที่เขาทำนะครับและสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับทีมครับที่อัลเบโต พูอิกนั้นทำซึ่งนั่นก็คือการทำหน้าที่ของเขานะครับให้มันดีที่สุดพูอิกบอกว่าเขานั้นได้ร่วมงานกับนักแข่งมากมายนะครับที่มีความพิเศษอย่างเช่นดานี่เบโรซาเคซี่สโตเนอร์คอเก้โรเรนโซและล่าสุดมาร์คมาเกวสผู้อีกบอกว่าทุกคนครับล้วนจะมีความพิเศษแต่มาร์คเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปมากๆมาร์คมาเกวสนั้นเหมือนมาจากดาวดวงอื่น ก็เกินไปนะครับมาร์คก็คน ทุกคนนั้นสามารถเห็นได้ชัดนะครับสำหรับมุมมองของมาร์คมาร์เกซในฐานะของนักแข่งอัลเบโตพูอิกบอกว่ามาร์คมาร์เกซคนนี้เนี่ยเหมือนสัตว์ร้ายนะครับเวลาอยู่ในสนามเมื่อสวมหมวกกันน็อกและขี่รถออกไปที่สนามเนี่ยจะสามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่ามีบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และบางอย่างที่จะเป็นสิ่งพิเศษสำหรับการทำงานของมาร์คมาร์เกซด้วย การพูดคุยกับมาร์คมาร์เกซนั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่าเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะครับนอกจากความสามารถของเขาในการแข่งรถแล้วมาร์คมาร์เกซยังเป็นเด็กที่ฉลาดอีกด้วยและสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับมาร์คมาร์เกซต้องการให้ทีมงานของเขาเนี่ยเป็นเสมือนครอบครัวนะครับและมาร์คมาร์เกซนั้นเก่งนะครับกับการสร้างสภาพแวดล้อมกับบรรยากาศในการทำงานใน pit นะครับมาร์คมาร์เกซนั้น request หรือว่าทำการขออะไรกับทีมงานนะครับทีมงานก็สามารถตอบสนองได้ มันเหมือนเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับและทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นก็คือการให้สัมภาษณ์หรือว่าการให้ความเห็นนะครับของอัลเบโตพูอินะครับผู้จัดการทีมเรปโซฮอนด้านะครับซึ่งตอนนี้ทีมเรปโซฮอนด้ากับนักแข่งของเขานะครับอย่างมาร์คมาร์เกซก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ลำบากครับของทีมที่เพื่อนๆทุกคนนะครับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเรปโซฮอนด้านี้กำลังเจอกับอะไรนะครับที่เป็นช่วงเวลาที่กำลังลำบากของพวกเขานะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ